มึงเอาใครมาเนี่ย
ไอ้หนูนี่เขาไม่เข็ดหรอก
เขาไม่เข็ด
เขาไม่เข็ดไม่หลาบ
ทำไมทำไมรอบนี้เปิดเร็วจังและเติมเยอะมากด้วย
สัญญาเขาไว้ว่า
เรามาทำตามสัญญา
<laughs> ก็วันนั้นน่ะน้องนิก
ทำไม ทำไฟล์พัง
ไฟล์เสียงอ่ะ
ไฟเสีย
ชัดไหมครับชัดไหมครับคุณผู้ชมมา
จริง
อันไหนกลับกลับเท้าเจ๊เลยกลับเท้าเจ๊
เออหายละ กลับเท้าเลยแบบน้องกุ๊กถ้ารักกันจริงอ่ะ
กลับเท้า <laughs> นี่ถือว่าเข้ามาถูกบ้านนะครับเปลี่ยนเสื้อก่อนมา
เปลี่ยนเสื้อ
ทำอ่าเขาเรียกว่าไงทักทายถ้วยนี่แก
ทักทายเรียบร้อยแล้ว
อ่าถ้วยเหนียว
เจอบอยเจอบอยเจอบอยแล้วตัวนี้
เอาแล้วเอาแล้ว
เสียบเสียบ
เอาแล้ว
<laughs> อยากอยากอยาก
คุณผู้ชมวันนี้ผมไม่ได้ยุเขานะเขาเติมไปหมื่นนะฮะ
มันจำเป็นเพราะอย่างนี้ต้องบอกก่อนใครที่ไม่ได้ดูคลิปที่แล้วน้องนิกเราก็มองว่าเฮ้ยทีแรกตั้งใจว่าสัก แปดหมื่น วิวแต่พอมันไม่มีเสียงปั๊บเราก็เลยคุยกันว่าน้องนิกบอกโอ้ยเจ๊มันเออมันต้องลดราคากันหน่อยเราก็บอกงี้ถ้าถึง
ใช่ มันต้องลดราคากันหน่อย อ่า
สี่หมื่น วิวอ่ะเดี๋ยวเติมอีกแล้วก็เสือกปากไวไปหน่อยจะจะบอกว่าเติมสักพันสองแล้วก็ว่าไปไปบอกว่าเดี๋ยวเติมหมื่นหนึ่ง
ไม่ก็มันต้องเติมหมื่นเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยนี่ฮะเราความจริงแลกไว้แล้วผมขอโทษที่ผมรีบจัดการแต่อย่างน้อยผมเก็บไว้รับต่อหน้าคุณผู้ชมตอนนี้
อืม
ไอ ดี เนี้ยเจ๊เติมครบ สองหมื่นห้าพัน แล้วเรียบร้อยนะ อ่ะ สองพันห้าร้อย เหรียญเราจะกดรับพร้อมกันครับปึ้มนี่ฮะฮอตบวกเจ็ด
เย้
คลิปนี้เราจะได้เปิดฮอตบวกเจ็ดกันมาดูกันว่าจะได้ใครได้เงินอีกพันเอ็มแต่ว่าระหว่างทางมาลุ้นไอคอนกันด้วย
เชียบ ถูกต้องเพราะมันเหลืออีกแค่แท่งเดียวสองแท่ง
จะท่านได้เรียกเป็นก้อนเออรู้สึกแท่งเหมาะกว่า
แท่งดีกว่าแท่งดีกว่าเป็นก้อนแล้วมันบางทีมันมีเหลวมีเปียกเออมันลำบาก
โอ้ ยทุเรศ
เออโทษทีครับผู้ชมบางคนผู้ชมบางคนกินขี้อยู่โทษทีเออ
ข้าว
อ้าว
นั่นแหละ
<laughs> สวย ธรรมดาถ้าเกิดมันประหยัดเวลาเราก็ควรกดทีละร้อยเดี๋ยวท้ายที่สุดผมบอกคุณผู้ชมก่อนเห็นเถียงกันเยอะมากกดสิบหรือกดร้อยไหนคุ้มกันเชื่อผมหน่อยครับผู้ที่เติมมาผมว่าสอง
อ่า เออ
ไอ ดี ผมก็ต้องมีเกินห้าหมื่นละ
เอาความจริงมาพูดกันสักทีเถอะนะ ห้าหมื่นอะไรกูเห็นเป็นแสน แหมเมียมันดูไงรายการนี้มันเลยต้องออกกักครึ่งครึ่งเงี้ยใช่ไหมน้องกุ๊ก
อ่ะ
นะ
อ่ะ
อะไรเนี่ย
เนี่ย
ผมมาปะเนี่ย
เออเฮ้ยมึง
คือที่ผมจะบอกก็คือว่าถ้าเรามองตามหลักความคุ้มเราควรกดทีละสิบเพราะว่าเรามันเหลือก้อนเดียว
อืม มันจะได้กดเยอะหน่อยอืม
ใช่ไหมเพราะว่าเกิดร้อยแล้วมันแบบเกินโควต้าเนี่ยมันจะได้ไม่เสียเปล่า
เออใช่ใช่
ฉะนั้นระหว่างนี้เราจะกดไปเรื่อยๆถ้าดวงดีก็อาจจะมีไอคอนถ้าแจ็คพอตก็คือได้ทองจะได้วันนี้ลูกน้องอยู่ไม่เยอะ
เออเออ
ไม่งั้นเรียกมาสนุกกันเหมือนเดิม
<laughs> สนุกกันเชียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออได้เลย
เฮ้ย
เฮ้ยได้เลยเนี่ย
ว่า
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วทองแท่ง
เฮ้ยทำไมเร็วจังอะ
เอ้ย
reset เลย reset เลย
เฮ้ย ใจเย็นสิ
แล้วของกูมึงเคยเห็นกูกดไหมเฮ้ยวันนี้ดวงมาว่ะ
เออดูมา
ใส่เสื้อลิเวอร์พูลให้เกียรติเจ้าบ้านเพราะนั้นวันนี้เนี่ยดวงเป็นของเจ๊
ใส่มาเดือนแล้วเนี่ยไม่เห็นดวงมา
นี่มันบ้านมึงไง
อ๋อโอเค
นี่นี่บ้านน้องไง
แล้วกูต้องใส่อะไรวะ
เออใส่แมนยูสิ
ผมก็ใส่บ่อยเหมือนกันอ่ะก็ไม่มาเหมือนกัน
ลองถอดเสื้อกดสิ
คนดูรับไม่ได้ หลังจากนี้เนี่ยเราจะกดทีละร้อยขอกดฝั่งซ้ายต่อเพราะว่าเราดูตั๋วตรงนี้มันมีตั๋วม่วงอยู่เยอะเราจะได้เอาตั๋วไปลุ้นข้างล่างได้
อ่าถูกต้อง ใช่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 
อ่ะโอเคครับ
นี่คือ
โอ้นี่ไอคอนหนึ่งใบแล้ว
นี่ร้อยนะนี่ร้อยเอ้ยไอคอนหนึ่งใบแล้วคลิปนี้มีคอนเทนต์แล้วโอเคแล้วแต่มันมีคอนเทนต์โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ทองสอง
แต่มันมีคอนเทนต์ตั้งแต่ฉันเติมหมื่นหนึ่งแล้วนะจำหลักน่าจะหักมันสักครึ่งหนึ่งนะ
เขาก่อนก็หักมาไปแล้วนะ
อืม
มันไม่ยอม
มึงไม่น่าได้เป็นหัวหน้าใครหรอก เออ
<laughs> จะหักแล้วคดีพลิกด้วยตอนหลังอ่ะ
เลอเข้าเนื้อเหรอ
ต้องให้แม่งเพิ่ม เอออะไร
เหมือนมันกุมความลับอะไรแล้วเปล่าวะ เออทำไมจากจะหักจะหักแล้วมันต้องไปเบิ้ลไปโป๊ให้มันอ่ะ
เฮ้ยเหลืออีกอันเดียวอีกแล้วอ่ะต้องกดทีละสิบอีกแล้ว
เฮ้ย
มามาทองแท่งมาน้องกุ๊กขอเสียงหน่อย
มามาซีมาเป็นแฟนพี่นะมันมาฮาเร็วเร็วไวไวอะไรอะไรน้องอ่ะ
เร็วๆไวๆมารัก เอ้ย ขอคืนดีกว่าเสียง
ปิดเธอได้ก็จะปิดปากปิดประตูรับฝากหัว
จะลั่นอะไรไม่ว่าเลยได้หมดมึงไปดูเนื้อร้องซะหน่อย
ครับผม ก๊อตไงก๊อตซิล่า
นะเออ เออ
ไอ้เหี้ยชักเจ๊ง
เออทำไมมามันยั่วมันยั่ว
เนี่ยเออยุ่ยแล้วว่ะเด็กมันอยู่เลยรวมตัวบานเบอะหมดครับ จับเถอะ ผมมาอยากเจอกับเมีย
เพลงอะไรวะ
ระหว่างเจ๊งไปก็กดไปเรื่อยๆ
เออทำตลกกบเกลือนอย่างนั้นอ่ะ ลูกทุ่งอ่ะเยอะ
ไอ้เหี้ยมึงจะมาไหมเนี่ยไอ้สัตว์เฮ้ยก้อนเดียวเอง มาเถอะ
ไม่ใช่
อีกหมื่นป่ะ
ไม่ใช่
คา
เออขออีก
นั่น
ใจป่ะ
ขออีกขออีกหน่อยขออีกหน่อย
คาใจป่ะเฮ้ยความจริงแลกให้หมดดีกว่าเนี่ย
ให้แต่ เฮ้ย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 นิก
แลกไปไปแลกไปแลกไปแลกไปเสียเวลานี่กูโถเฮ้ยมานั่งลุ้นเอาหน่อยโหมันต้องมาแล้วเนี่ยต้องมาแล้ว
เออ สวย สวยสวย
แต่กูไม่น่ามาแล้วคราวหน้า
ก็อย่าให้เห็นนะวันหลังอะ
บางทีก็เป็นโจ๊ก
อ๋อ
เออมึงก็ดึงไปจริงจังกันแล้วเฮ้ยนี่กูก็ไม่กล้ามาเขาหรอก
ท้าทายแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปกดตัวลุ้นอืมไม่มาเรากดได้ยี่สิบเอ็ดอัน สิบแปด สิบแปด สามกดสามก่อน อ่ะเจ๊กดอันนี้ถ้าได้แจ็คพอตมันจะได้ไอคอนอีกสองใบอีใจร้ายมากเลยนะสรุปเราได้เปิดไอคอนแค่ใบเดียว
ใช่แต่เรามีไอคอนกองหน้าอีกใบหนึ่ง
ไม่มีไม่มีไอฮอตฮอตฮอต
อ๋อ ไปแล้วนี่หว่า
คลิปนี้ก็เปิดฮอตอีกทีหนึ่งครับ เจ๊งอีกแล้วตอนนี้มีเงินอยู่ สี่หมื่นสองพัน เอ็ม เดี๋ยวไว้วันไหนว่างๆคนบอกอยากให้จัดทีมใช่ไหม
ใช่ใช่ตอนนี้ก็เล่นอยู่นะพยายามหัดเล่นอยู่
อืม เล่น FIFA Online สี่
ครับ
โอ้โหงานหลุดด้วย
บิ๊กอ่ะเล่นเรื่องอื่น <laughs> ไม่ใช่เลยเวลาปิวอ่ะเดี๋ยวปิวเป็นก้อน
โอ้โหนี่ห้าใบไอ้นี่เลยเหรอ อันนี้ก่อนซับซอฟซับซอฟ โบ๊ะเข้าไปแล้วเขาคือ โควาชิก
เดี๋ยวนะ บิวมันซะใหญ่เลย
โคชิก
สุดท้ายโคจิก
เดี๋ยวรอเฉิดฉายตอนฮอตบวกเจ็ดอีกทีหนึ่ง
เมื่อ ไอ้กูมึงเข้ามุมไปเลย
มึงจะเปิดฮอตบวกเจ็ดเนี่ยเติมสองเขาเติมสองหมื่นห้าจะเป็นคนเปิด
อยากอยากเล่นอยากเล่น
ใช้คำว่าอะไรนะ
อยากเล่น
ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับผม
ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วเหมือนเดิมด็อกบาร์ซีดานเหมือนเดิม
ถูกต้องขอเกินหมื่น เอ็ม อ่ะยูเซบีโออะไรอย่างงี้เอียนลัช
ถ้าอันนี้เปิดไอคอนไม่เกินหมื่น เอ็ม นะ เฮ้ย
เออ เฮ้ยเฮ้ยผิวสีเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อังกฤษแล้ว
โอ้ กองหน้าเอียนไลท์
โอ้โห
เอียนคุณเอาป่ามาเยือนบ้านกูแล้ว
โอ้ผิวสีอ่ะ อะไรเข้าเจ๊ดำ
ตำนานอาร์เซนอลและเซลติก
ใครก็ได้
อ้าวมาดิเข้ามา
ไม่ใช่
อ้าว
ไม่ถึง
สองหนึ่งเปล่า
อ๋อ
ในการ์ด มึงอะพร้อมจะลุมกู เออมึงไม่สงสารกูสักนิดเลยมึงจะลุมกระทืบกูอีก
กูบอก ใบนี้สำคัญที่สุดที่เราปั้นกันมา
นะ
สามสี่ อี พี เพื่อใบนี้ใบเดียว
บอกสั้นๆสองคำเลยว่า The Bike
ปั้นมาขนาดนี้คนกดจะเป็นใครไปได้
ไอ้ ใช่
ไอ้หมู เคยคลิกละสองหมื่นห้าเปล่า
ไม่เคยครับ
สักครั้งในชีวิตมาลูกมา ไอ้เจ๊สวัสดีหมูยัง
โหดี
โง่
อะไรนะ
เออ นี่เฮียโดมาวะ
เฮ้ย
โด
เออพี่ไว้
เฮ้ยพิวซียูเซป่ะเฮ้ยเวียร่าไม่ใช่กูเฮ้ยเลยกัน
เฮ้ยดี
โอเค โอเคโอเคโอเค
รายการดี
เจ๊ตัวเนี้ยโคตรเด็ด
โอ้ยแค่กูนึกว่าพูลิตอนแรกคนลุกเลยนี่ก็สุดยอดแล้ว
โอ้ โอ้ย เฮ้ยหกหมื่นกว่าเอ้ยไอหมูหมูน้องรัก
ผมบอกแล้วผมบอกแล้ว
เออหมูน้องรักของเจ๊ เออสุดยอดโอ้โหย
ไอหมูรอบหน้ากูโทรเรียกมึงมาเปิดให้กูด้วยนะ
เฮ้ยไม่ได้โควต้าหมูต้องอยู่กับเจ๊เท่านั้น
แล้วผมบอกเลยโควต้าหมดแล้ว
อ่าสุดยอดคุณผู้ชม
อย่างน้อยก็ประสบความสำเร็จในใบนี้
เออไอคอนไม่ได้ไม่เป็นไรเอาตัวนี้ก็ยังโอเควะอ่ะตามสัญญานะแก่เกินเกมนะก็อย่างที่บอกไปว่าคราวก่อน สี่หมื่น วิวต้องขอบคุณน้องนิกด้วยแล้วขอบคุณน้องกุ๊กด้วยที่ทำให้คลิปกูไม่มีเสียง
ครับผม
นะทำให้เราได้มาเติมอีกหมื่นหนึ่งแล้วได้แฟรงค์ไลกาดมา
ครับผม น่าถูกไหม
ถือว่า the best
ถือว่าเป็นสิ่งที่ผมคิดไว้ได้ดี
เอาคุณวางแผนไว้
ถูกต้อง
วันหลังอะมึงเอาแผนพวกเนี้ยนะใช้กับบอสมึง เออมึงไม่ใช่กูทำไมฝากด้วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เจ๊ดำนะจ๊ะและอย่าลืมกด sub ให้ด้วยที่ช่องเจ๊ดำ Official นะแล้วก็ฝากด้วยกับ เอ็น อาร์ อ่ะกุ๊กลาคุณผู้ชมช่องเจ๊หน่อย
คนทุกคนเกิดมาไม่เท่าเทียมกัน บางคนค่อยก้าว ก้าวช้าคือเดิน ก้าวไวคือวิ่งผมครับ และอย่างสุดท้ายที่ผมจะขอฝากไว้ จำไว้สี่คำหลักการใช้ชีวิต เบญจภาคีปัตตกีทีโพ และชีวิตคุณจะดีขึ้น
ไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณน้องนิกด้วยขอบคุณน้องกุ๊กด้วย
ขอบคุณเจ๊ดำครับ
ขอบคุณจ้ะ
ไปทิ้งท้ายด้วยพอสโคบวกห้าครับทุกคน
ย่า
เราหมดตัวไปสองหมื่นห้าแล้วเราตีมบวกสองหมื่นห้าจะถึงเปล่า
มายังไงยังไงก็ตีติดยังไงก็ติดนี่
เออ
เหี้ย จริงว่ะเออเออ
ติดยังไงก็ติดยังไงก็ติด
โอเคโอเคเอาเด้ก็เอาเด้
ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบุยบ๊ายบุย